ต้องยอมรับว่าตอนเรียนนะคะตอนเรียนเนี่ย ผ่านแผนกตาเนี่ยเราก็รู้ว่ามันเป็น field มันเป็นสาขาที่สะอาด แล้วก็ได้ผ่าตัดด้วยแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะ ประทับใจอะไรเป็นพิเศษค่ะ แต่พอจบไปเนี่ยมันมี2สถานการณ์ที่เกิดขึ้นคือครั้งแรกได้ไปอยู่ห้องฉุกเฉินตอนไปใช้ทุนนะคะ แล้ว ก็วินิจฉัยโรคตาโรคหนึ่งได้ แล้วก็มีคนชมว่าเก่งค่ะแค่นั้นแหละค่ะก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยหรือว่าเราเหมาะกับเป็นหมอตา แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยคือตอนที่ไปใช้ทุนอยู่ต่างจังหวัดนะคะ คุณแม่มีอยู่ดีก็มองไม่เห็นไปข้างหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นด้วยความที่เราเป็นหมอทั่วไปเนี่ยเราก็ความรู้น้อยเราก็ตกใจว่าเป็นอะไร แล้วแม่ก็อยู่กรุงเทพเราก็อยู่ต่างจังหวัดค่ะ ก็แม่ก็ถามเพื่อนว่าหมอคนไหนเก่งต้องรีบไปหา ก็ มีเพื่อนแนะนำพบอาจารย์กัลยาณีอาจารย์กัลยาณีที่เราค่ะ คือเรื่องนี้เคยได้เล่าให้อาจารย์ฟังไปแล้วรอบหนึ่งนะคะก็ แม่ก็มาพบอาจารย์กัลยาณีแล้วก็ส่วนตัวก็คือ ได้มาพบอาจารย์ตอนที่แม่แอดมิดแล้วแล้วก็ นอนอยู่โรงพยาบาลแล้วก็กำลังจะทำเลเซอร์ ได้เห็นอาจารย์แล้วรู้สึกว่าประทับใจรู้สึกว่าอาจารย์ดูเท่มากเลยคือเป็นหมอตานี่มันเท่มากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าหลังจากนั้นก็แม่ก็ดีขึ้น ยิงเลเซอร์ไปก็หายดีค่ะเห็นว่าปัญหาทางตานี่มันก็ ดูเหมือนจะเป็นสาขาที่เล็ก ไม่ได้เป็นสาขาใหญ่ในทางการแพทย์แต่ว่ามันก็มีความสำคัญไม่ได้น้อยกว่าสาขาอื่นค่ะ ก็เลยเลือกเป็นหมอตาค่ะ ส่วนเป็นหมอตาเด็กเนี่ย จริงๆคือสาขาวิชาเนี้ยค่ะโรคตาเด็กและกล้ามเนื้อตาเนี่ยตอนที่เรียนเนี่ยรู้สึกว่ามันจำเป็นต้องใช้ความคิดวิเคราะห์มากพอสมควร คือเหมือนกับว่าเป็นสาขาที่เราจะต้อง ซักประวัติอย่างละเอียดนะเราต้องตรวจร่างกายตรวจตาคนไข้อย่างโน้นอย่างนี้แล้วก็เอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาประกอบกันแล้วก็ใส่เข้าไปในหัวเราแล้วก็คิดออกมาว่า เราจะรักษาคนไข้ยังไงเราเลือกการรักษายังไงดีค่ะซึ่งมันต้องใช้ความคิดวิเคราะห์เหมือนเป็น integration ในสมองเนี่ยค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วเราก็ตอนนั้นก็รู้สึกว่าทำได้ดีก็เลยรู้สึกว่าชอบค่ะ สาขานี้ค่ะ